เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้เห็นชุดแบบนี้กันมาแล้วนะครับจากหลายเรื่องหลายอนิเมะที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้เลยก็คือชุดเสื้อยืดสีดำรัดรูปแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นกางเกงเหมือนกางเกงคาราเต้เหมือนกางเกงกีฬากางเกงยูโดอะไรสักอย่างนะครับสีขาวอะไรแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นยูนิฟอร์มยอดฮิตแฟชั่นยอดฮิตของตัวละครในยุคนี้เลยไม่รู้ว่าอาจารย์คนแต่งจากหลายๆเรื่องหรือว่าอาจารย์คนแต่งจากเรื่องมหาเวทผนึกมารเนี่ยได้แฟชั่นหรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตรงไหนนะครับผมแล้วมันจะมีอาถรรพ์อยู่อาถรรพ์หนึ่งนะครับผมที่ถ้าใครได้ใส่ชุดนี้เข้าไปแล้วเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับก็คือเป็นชุดอาถรรพ์ที่อย่าหามาใส่นะครับเพราะงั้นมันจะจบไม่สวยครับผมตัวละครแรกนะครับผมที่ผมจะยกขึ้นมาเลยเขาต้องบอกว่าเป็นผู้นำแฟชั่นนะครับผมก็โผล่มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมก็คือตัวของกาโร่จากเรื่องวันพันแมนนั่นเองครับผมก็ตัวละครนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยมาจากสำนักการฝึกฝนกังฟูจากแบงนั่นเองครับผมฮีโร่ rank S ลำดับที่3นั่นเองครับผมก็ไม่แปลกว่าทำไมเขาถึงใส่ชุดนี้เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากอาจารย์ของเขาเองครับอย่างแบงนั่นเองครับที่ใส่ชุดนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นยูนิฟอร์มหลักยูนิฟอร์มฮีโร่ของเขาเลยนะครับผมต่อให้เขาเนี่ยจะตะลุยศึกหนักเขาก็จะใส่ชุดนี้ครับซึ่งเป็นเสื้อยืดรัดรูปสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นกางเกงสีขาวคาราเต้รองเท้านี่ก็จะเหมือนกันนะรองเท้าก็จะเป็นเขาเรียกว่ารองเท้าจีนๆรองเท้าแบบตัดข้อนิดนึงนะครับผมชะตากรรมของเขาเนี่ยหลังจากถูกจับมาใส่ชุดนี้ครับผมก็เรียกได้ว่าเฉิดฉายได้อย่างดีเลยนะเรียกได้ว่าโอ้โหมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายหนาหูนะครับผมแต่ก็สุดท้ายก็ไม่รอดนะด้วยอาถรรพ์เสื้ออันนี้ฮะก็คือแพ้ให้กับตัวบั๊กของเรื่องอย่างไซตามะไปนั่นเองครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าใครใส่ชุดนี้เนี่ยชะตากรรมสุดท้ายคือไม่แพ้ไม่ตายก็พิการนั่นเองครับผมตัวละครตัวต่อไปครับผมก็มาจากเรื่องมหาเวทผนึกมารเรื่องมหาเวทผนึกมารเนี่ยจะมี2ตัวติดๆกันเลยนะฮะซึ่งตัวแรกครับผมเป็นผู้นำแฟชั่นก็ต้องบอกว่าเขาคนนี้คือหนุ่มหล่อสุดกล้ามโตอย่างพ่อหนุ่มโทจินั่นเองครับผมก็โทจิเนี่ยโผล่มาในชุดนี้ก็ตอนที่มาลอบสังหารโกโจนั่นเองครับผมเขามาพร้อมกับชุดสุดรัดกล้ามนะครับผมแล้วก็มาจัดการกับโกโจลงไปได้หลังจากนั้นเนี่ยก็แน่นอนครับว่าชะตากรรมของเขาเนี่ยไม่รอดครับผมเขาเรียกว่าแหว่งกันเป็นท่อนๆเลยนะครับผมก็ชะตากรรมของคนที่ใส่ชุดนี้คนที่2ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้คือจุดจบที่สยองพองขนมากนะครับผมก็แล้วก็คนต่อไปครับจากเรื่องเดียวกันก็คือโกโจซาโตรุนั่นเองครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะเขาเหมือนใส่ชุดเดียวกับโทจิตอนที่มาลอบสังหารเขาเลยไม่รู้ว่ามันเป็นอุปกรณ์ไสยเวทอะไรหรือเปล่าที่ใส่แล้วอาจจะกันอาจจะสามารถควบคุมพลังเวทอาจจะแบบเคลื่อนไหวขยับตัวได้ดีมากขึ้นหรืออาจจะเป็นแค่แฟชั่นที่ใส่เวลาต่อสู้เท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าโกโจก็เป็นคนที่2อะที่ นำชุดนี้เนี่ยไปใส่ต่อนะครับผมก็คือเป็นแฟชั่นแบบเดียวกันนะครับผมเหมือนจะเป๊ะเลยนะครับผมในการสู้กับสุคุนะก็แน่นอนนะครับว่าคนที่ใส่ชุดนี้นะครับผมลงต่อสู้ในสนามเนี่ยมันจุดจบมันเนี่ยก็ต้องแบบสยองพองขนอยู่แล้วนะครับผมก็คือแพ้นั่นเองครับผมแพ้ให้กับเรียวแมนสุคุนะโดยที่ชุดนี้เนี่ยขาดครึ่งเลยนะครับผมก็คือว่าตัวของโกโจนี่ขาดครึ่งเลยครับแบบสยองมากนะครับผมซึ่งอันนี้ยังไม่รู้นะครับยังไม่มีการเฉลยมาว่าชุดนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมโกโจถึงเลือกใส่ชุดนี้ในการต่อสู้กับสุคุนะนะครับผมหรือไม่มันก็อาจจะเป็นแค่ชุดธรรมดาธรรมดาที่แบบคนเขานิยมใส่กันเวลาต่อสู้นะเพราะว่ามันเป็นชุดที่ดูจะเคลื่อนไหวง่ายขยับเคลื่อนไหวร่างกายอะไรง่ายของมันนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นแค่วัฒนธรรมการต่อสู้ที่จะใส่ชุดนี้เวลาการต่อสู้กันอยู่แล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจมาจากกีฬาอะไรต่างๆนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีตัวของคิรัวจากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะไม่หยิบยกมาแล้วกันก็จะเว้นๆไปหน่อยแล้วกันเพราะว่าคนนี้เนี่ยจุดจบเขาไม่ได้แย่นะครับผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เอาชนะอาถรรพ์นี้ไปได้นะครับผมแต่ว่าส่วนมาก3คนที่เล่ามานี่คือไม่รอดสักคน อันนี้คือส่วนตัวเลยนะคือผมแค่อยากจะมาแซวนะครับผมว่าชุดนี้เนี่ยแม่งใส่แล้วก็ไม่รอดกันสักคนไม่แพ้ก็ตุยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับผม